สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมหลังจากที่ผมเนี่ยหายหน้าหายตาไปหลายวันใช่ไหมคนดูเพราะว่าผมเนี่ยเจ็บคอเพิ่งหายป่วยผมก็เลยแบบว่าเพิ่งจะกลับมาทำคลิปก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมกลับมาทำคลิปเนี่ยก็มีแบบหลายอย่างมากที่ผมไม่ได้สุ่มและผมพลาดไปในช่วงก่อนหน้านี้ก็คือชุดคาคาชิเนี่ยเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยก็เดี๋ยวไปสุ่มให้ดูผมหรือว่าจะเป็นหน้าของหมัดคาถานินจาหรือว่าพันปักษาเนี่ยก็มาก็คือเดี๋ยวไปสุ่มให้ดูด้วย หรือว่าจะเป็นหน้าของตัวท่าเปิดตัวจิ้งจอกเก้าหางพิโรธอันนี้ก็ยังไม่มีเดี๋ยวไปสุ่มให้ดูด้วยเหมือนกัน เอ้าซากุระกลับมาขายเลยอ๋อกลับมาขายวันนี้เลยนะผมโอเคอ่ะเดี๋ยวเริ่มต้นเนี่ยเราจะไปสุ่มเรื่องของจิ้งจอกเก้าหางกันนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นแบบว่าตู้การันตีเนาะผมจะแบบว่าไม่อะไรมากมายเพราะว่ายังไงก็การันตีอยู่แล้วเป็นท่าเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่ตะการตาที่สุดแล้วเพราะว่ามันแบบเป็นท่าที่โคตรใหญ่ครับดูเลยเห็นไหมใหญ่แบบใหญ่จัดอะคือแบบเต็มแบบเต็มจอเลยนะผมอ่ะสุ่มเลยครับผมเริ่มเลย โอ้แล้วมันจะแบบโดดลงมาทุกครั้งที่กดเลยเหรอวันนี้ไปเหมาตู้แน่นอนตู้นี้ผมบอกเลยว่าทุกคนครับเฮ้ย ไม่เหมา วันนี้เรามาแบบไม่เหมาทุกคนดูเอ้ยถ้าเปิดตัวจิ้งจอกเก้าหางคือแบบโคตรสวยอ่ะอันนี้คือแบบสวยมากเป็นการ collab ที่แบบว่าดีนี่อันนี้เป็นอ่าเป็นการ collab ของผมเองก็คือสามตัวละครเลยนารุโตะซาสึเกะแล้วก็อ่าอะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> อ่ะพอแล้วครับผมตู้นี้เราไม่เหมาผม จี เอ็ม ใจดีเฉยเลยอันนี้ผมตู้นี้ผมมีนะเพราะว่ามันเป็นตู้แบบของเก่ากลับมาขายเนาะตู้ต่อไปหมัดนินจาครับผมก็ดูครับผมผมมีทั้งหมดตอนนี้ สามหมื่น เพชรนะเมื่อกี้มี สามหมื่นสามพัน ป่ะประมาณนั้นอุ้ยมีหน้ากากคามุยด้วยว่ะเฮ้ยของโอบิโตะนะครับผมแหม เอาละมาเดี๋ยวเรามาสุ่มหมัดกันดีกว่าทุกคนหมัดนี้ก็แบบอุ้ยเท่นะผมรู้สึกว่ามันมันก็อลังการแบบว่าเข้ากับนารูโตะดีออกมาผมจะสุ่มเลยก็ดูครับผมมาสุ่มฟรีหนึ่งครั้งเหรออ๋อนี่ใช้เศษสุ่มเหรอ อ๋อมันใช้เศษสุ่มได้ด้วยนะครับผม อ๋อเนี่ยผมมีเศษสุ่มอยู่แต่ถ้าสมมติว่าผมสุ่มนี่มันจะแบบได้เศษมาสุ่มใหม่ไหมปึ๊บอ๋อได้เศษเป็นการโอเคงั้นกดไปเลย อ่าได้ครับผมคาด้านของโทเค็นหมัดคาถานินจาหนึ่งอันแล้วก็ทีนี้เราจะแบบว่าต้องสะสมให้ครบสามอันถึงจะแลกหมัดได้นะผมส่วนที่เรามีแบบว่าอ่าได้เท่าไหร่เนี่ยไม่ได้ใช้ครั้งละสามเหรอ อ้าว มันใช้ครั้งละสามแต่นี่คือเราเวลาเรากดอ้าวมันก็ใช้ด้วยเอ๊ะยังไงวะงงหรือว่าแบบมันเป็นเหมือนส่วนลดป่ะทุกคน ไม่ออกเลยว่ะ นี่เราได้ท่า เลยหมดเลยนะครับผมอ่ะผมจะสุ่มรัวๆเลยกันนะครับผมมาดูผมจะแบบปิดเสียงสุ่มเลยนะหรือว่าเปิดดิเอาเปิดก็ได้ก็ไม่ดังมากเท่าไหร่แต่ผมรำคาญเสียงมันต่อย เฮ้ย โอเค ลูกที่สองมาแล้วผมคิดว่าน่าจะประมาณสักสองสามพันเพชรไม่ทุกคนอาจจะแบบว่าเน้นการันตีแน่ๆเลยนะบอกนี่เป็นท่าทางใหม่เนาะเดี๋ยวไปกดให้ดูอันนี้เป็นหน้ากากคามุย อ่ะอ่ะผมจะกดต่อ อืมยังขาดอยู่หนึ่งอันนะครับผม ตอนนี้ผมขอรัวเลยแล้วกัน มันไม่มีวี่แววว่าจะออกเลยท่านผู้ชมครับผม ตอนนี้เราน่าจะหมดไปประมาณ สองพัน เพชรได้แล้วนะครับโอเคประมาณ สองพัน เพชรโดยประมาณนะผมเกือบๆนะใครที่เกลือมากกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ส่วนตัวผมเนี่ยยังไม่เกลือมากลับมาเล่นทั้งทีก็แบบ จี เอ็ม ก็แบบใจดีซะหน่อยนะครับผมโอเคได้หมัดในตัวก็กดสวมใส่ไปเลยทีนี้ต่อไปเนี่ยผมต้องไปสุ่มคณะของตู้ชุดคาคาชิคือแบบเป็นชุดขาของท่านอาจารย์นะเนาะแล้วแบบว่ามารับสิทธิพิเศษ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมโอ้โหผมบอกเลยนะ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเขาดูไม่ต้องคิดอะไรมากเลยผมกด กดอย่างเดียวอันนี้ยังไม่มีก็เปิดมาสะสมครับผมอันนี้ซื้อได้แล้วผมนะของคาถาประสานอินอืมเป็นยังไงวะชุบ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 อึบอึบเอออืออะอือโอโอเอะเอามันเป็นท่าวนเนี่ยผมโอเคนึกว่ามันจะจบไงมันไม่จบสักที <laughs> อ่ะซื้อต่อท่านี้ไอ้ไม่ท่าชุดนี้ ซื้อโอเคเปิดสะสมแล้วก็สลับมานี้ผมเพื่อมาซื้อนะของชุดอาจารย์ทาคาชินะฮะอุ้ยอันนี้อะไรไม่รู้นะซื้อก่อนละกัน ซื้อก่อน อืมอ้าวทำไมมันสลับอ๋อนี่ไงอ๋อโอเคได้ละ อ่ามาหมดแล้วของชุดอาจารย์คาคาชินะเขาดูเดี๋ยวจะแบบว่าใส่ชุดอาจารย์เลยกันวันนี้แหมมันหล่อเท่จริงเลยว่า มีอะไรน่าซื้อไหมครับอุ้ยเดี๋ยวนะมีรถบิ๊กฟุตคาคาชิด้วยก็ดูผมเพิ่งเห็นนะครับเนี่ยว้าวโคตรเท่เลย แบบว่ายุคแบบยุคนินจาที่มีรถขี่แล้วอะไรอย่างงี้อ่ะ ไม่ต้องใช้อะไรคาถาเนี่ยใช้รถนี่แหละบิ๊กฟุตเนี่ยไปเอาแล้วครับคนดูตอนนี้ผมก็แบบว่าสุ่มทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยเสร็จแล้วก็สวมใส่หมดแล้วผมผมเสียดายนะคือน่าจะแบบว่ามีจิ้งจอกเก้าหางเป็นสัตว์เลี้ยงนะคนดูเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูท่าเปิดตัวในล็อบบี้ดีกว่าปึ้มนี่แบบว่าอาจารย์ขี่จิ้งจอกเก้าหางมาเพื่อใช้ท่านี้โชว์ดูครับผมท่าอะไรเลยนี่ท่านี้เลยท่านี้ปึ๊บดูคนดูอันนี้คือท่าอะไร <laughs> มันคือท่าจิ้มทะลวงอะไรสักอย่างหนึ่งสวัสดอะไรได้หนึ่งคนดูอ่าแล้วก็แบบมีท่าที่เราสุ่มมาใหม่เนาะจุบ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 ประสาทอินนั่นเองป่ะวันนี้ก็ก่อนไปรับชมเกมกันก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะหลังจากที่ไม่ได้มาดูนานก็คอมเมนต์ทักทายคิดถึงกันด้วยนะครับพ่อมาดูไปดูกันเกมกันดีกว่าไปดูดูจะพูดไปดูไปดูเกม เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาสู่ในเกมทุกคนสังเกตดูผมตัวนี้อาจารย์คาคาชิแบบว่ามีหมัดสายฟ้าติดที่มือหรือว่าคาถาพันปักษาลงจากบนฟ้าลงมาตบศัตรูตัวนี้นี่เองแบบขี่ก้าวหางแล้วมันโคตรเท่เลยว่ะครับคือแบบน่าเป็นหมัดที่เด่นสุดแล้วผมว่าดูดิคือเด่นแบบเด่นมากนะครับผมไม่รู้จะเด่นยังไงแล้วเนี่ย
มีศัตรูอยู่ใกล้
โอเคดาวหนึ่งเพื่อน อุ้ยทำไมผมรู้สึกมันแหลกวะ ทุกคนแหลกที่หมัดเปล่า <laughs> ทุกคนดูหมัดดิคือแบบอลังเวอร์นะครับผมผมว่าน่าจะแหลกที่หมัดแน่เลยว่ะ ผมรู้สึกว่าแหลกมากตอนเนี้ย หน่วงแบบรู้สึกหน่วงหน่วงไปเลยดูดิวิ่งวิ่งไงทุกคนผมมันจะทุกคนจะสังเกตเห็นหรือเปล่านะครับ เฮ้ย
คาถาเพลิงลูกไฟยักษ์
หาไฟ อ้าวได้สองตัวฟรีตัวนี้มันนั่งจมไฟแล้วมันเจ็บตัวนี้เพราะตัวนี้ยิงมัน อ้าว ข้างหน้าเรามีนะเอ้ยเพื่อนใจเย็นเพื่อนมาช่วยแล้ว ไอ้ไว้เพื่อนกัน โอ้โหไม่ทันนะครับ เออจะไปไหนนมโอเค เฮ้ยต้องเจออาจารย์คาคาชิพี่หน่อยแม่เป็นนึงขอเคลียร์เมืองก่อน เดี๋ยวมาช่วยเพื่อนให้นะครับผมอุ้ย ตรงเพื่อนยังมีเท้าขึ้นอยู่เลย
ตัวอยู่บนบ้าน
มีตัวอยู่บนบ้านเหรอบ้านไหนวะบ้านนี้เหรอทุกคน บ้านไหนวะ น่าจะฝั่งนู้นนะอ๋อนี่ไงฝั่งนู้นฝั่งคนชื่อเซเว่นนะครับเดี๋ยวผมมาชุบเพื่อนก่อนดีกว่า
ขอของหน่อย
เดี๋ยวเพื่อนรอนาน เดี๋ยวมาชุบให้ไปให้โอ้ยนี่ไง
คาถาเพลิง ลูกไฟยักษ์
ไล่ทีไล่ทีไล่ที่ โดนมันมันอะ เหมือนจะโดนนะครับทุกคนเรียบร้อยโอเคหมดทีมมาไปเดี๋ยวเราแบบว่าไปชุบเพื่อนเบอร์สี่ดีกว่าตอนนี้วงฟ้าแบบว่าโดนอาจารย์คากาชิจัดการเรียบร้อยเลยครับผมแต่เมื่อกี้มีศัตรูลงสองตี้นะครับผมที่ผมเห็นอะไม่ได้มาตี้เดียวเด้อ มีสองตี้เรายิงไปแค่ตี้เดียวนะครับตอนแรกมันก็สู้อยู่เลยเอ้า ไม่ได้ว่ะทุกคนดู เท่มากเลยอะแต่ผมรู้สึกว่ามันกระตุกเกินไปปะวะเฮ้ยต้องใช้พันปักษาแล้วจังหวะนี้กระตุกวงจากมาทำไมเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวต้องหาพันปักษาก่อนในวันนี้นะผม นี่โอ้โหตังค์เหลือร้อยเดียวเลยคนดูผมน่าจะไปซื้อแบบตาล่าสังหารอะไรอย่างงี้เนาะเออไปนี่ทุกคนเดี๋ยวมาโชว์ท่าในเกมมากดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนสังเกตดูนะผมจะแบบว่ากดท่าที่คนอันดับแรกนี่คาถาอะไรนะอะไรอืมลืมชื่อมันเอาชืบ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 อันนี้เป็นท่าแบบอื้อสือเนี่ยเป็นท่าแบบว่าเอาไว้สังหารศัตรูคนดูนะเกิดน่าจะเฟี้ยวหน้าดูนะผมไปไปกันต่อดีกว่าปึ๊บอ่า วิ่งวิ่งวิ่ง ไปแล้วครับผมเดี๋ยวผมมาเหยียบตาล่าก็ไอ้มาเหยียบเหรียญก็ซื้อตาล่าเลย ออกไปดีกว่า รู้สึกแหลกมากเลยว่ะผมไม่เล่น Free Fire นานหรือเปล่าเดี๋ยวคนดู ทำไมผมรู้สึกว่ามันแหลกหนักมากเลย
รับภารกิจล่าตัวแล้ว
หรือว่าทุกคนมีใครแหลกไหมผมรู้สึกว่าแหลกอ่ะอืม อ่ะตอนนี้มีคนอยู่ที่เมืองสะพานคู่นะครับผมเดี๋ยวไปลุยกันดีกว่า อันนี้ก็แบบว่าหายแบบเจ็บคอมันมานะก็แบบมาถึงก็แบบใช้เสียงแบบเต็มคาราเบลเลยตู ศัตรูเหมือนจะแบบว่าวิ่งออกหลังยาวนะครับผมผมจะแบบว่าง้างสุดเลยไหมโอเคง้างสุดไปเจอเขาที่บ้านเลยกันเพราะว่าเขาเหมือนจะวิ่งมาตรงบ้านนะครับผมเอามันเลี้ยวขวาโอ้โหไอเรามาดีดซ้าย จบเลย ทันไหมเนี่ย
ไม่รู้ นั่งเฝ้าเหนียวดาย
มาแล้ว อยู่ไหนวะเพื่อน อ๋ออยู่นี่ทุกคน เฮ้ยหลุดระยะว่ะ อยู่หลังกล้องนะครับเขาเห็นผมแล้วตอนนี้เขาจะมายิงผมเอาจะไปเฮ้ยไม่โดนหรอกน้อง เพื่อนกำลังกินอะไรไม่รู้ครับผมตอนนี้เวลาตีสามนะครับ เพื่อนกำลังโซยข้าวอยู่ยับยับเลย โคกแคกโคกแคก ตอนนี้ศัตรูได้อยู่หลัง โอ้หลังไปเลยนะครับ
อื
กระสุนวงจักร
ก็จะบอกเฮ้ยอาจารย์คากาชิแวบออกมาจากตรงนั้นนี่ เป็นไงเจออาจารย์คากาชิหน่อยเดี๋ยวเอ็งเจอท่าทะลวงสวรรค์เอ้ยเอ็งเจอหน่อยน้องทะลวงสวรรค์เอ้ยทะลวงสวรรค์เอ้ย จุกจักจุกแจกจุกแจกอ่าเป็นคาถาจุกแจกละกันท่านี้ไม่รู้ท่าอะไรนะครับผมไป นี่ยืนแอคยืนแอคโอ้โหแล้วหมัดมันอย่างเท่เลยว่ะหมัดกระเท่เกินพี่ชายห้าสี่สามสองหนึ่งอ่าแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาแวะเมืองแบบว่าประจำของเรากันดีกว่านี่ก็คือเมืองนี่เลยซิปเวย์นะผมเป็นเมืองที่หลายๆคนที่ต้องวิ่งผ่านนะครับผมผมจะมาแวะซื้อได้ของตัวนี้เลยครับผมตาล่าสังหารแล้วก็มาเชิญดูนะอาถาคาถาอาถาโอ้คาถาไฟมาอ่ะลองมาเชิญแบบว่าตัวตาล่าสังหารดูศัตรูอยู่เมืองข้างหลังนะฮะอืมอ่ะไหนๆก็ถือแล้วกระทะมันถือเองครับผมถือเลยแล้วกันนี่ถือแต่กระจายวิ่งก็ได้
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
โอ้
อุ้ยศัตรูกำลังดันมาข้างหน้าผมครับทุกคนผมจะแบบว่าเติมเอเนเซอร์ก่อนนะ ปึ๊บซูดรอเลยซูดรอเลย ไม่เล่นตั้งหลายวันห้าวแล้วเกินกูเนี่ย อันนี้คือเกมแรกเลยนะเขาดูนะผมไม่เล่นตั้งนานครับ ตรงไหนวะ อยู่หลังบ้าน
กระสุนวงจักร
กระสุนวงจักร เรียบร้อยเฮ้ยไอ้หนุ่มหมัดพี่เทพปะน้องเอาหมัดพี่ไปกิงเอ๋ยตึงตึง เท่จัด เท่เหลือเกินที่แบบเป็นการ collab ที่เท่มากเลยนะครับผมเท่เหลือเกินนะครับผมทุกคนว่าหมัดนี้ทุกคนให้กี่คะแนนครับทุกคน ถ้าแบบว่าเทียบกับหมัดอื่นๆที่ผ่านมาทุกคนว่าหมัดนี้สวยสุดไหม ถ้าใครที่ชอบความอลังแบบชอบความที่มันแบบว่าเออดูดิน่าจะชอบอันนี้เนาะผมว่า พันปักษาอะไรอย่างงี้นะครับ อ๋อตัวนั้นอาจจะไปเฮ้ย ผมมีคุณนายลมครับผมผมจะปาแต่เขา
เตรียมอย่างมันก็จะลุกเลย
จุ๊บ
มา
กระทะเราดิกระจายเฮ้ย
ไปที่คลังแสง
โอ้ยเจ็บ
อืม
เจ็บเจ็บ
ว่า
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
อยู่เปล่า ไม่รู้ว่าอยู่เปล่า อยู่เพื่อนไหม ไม่มันอยู่ข้างหน้าผมเลย
กระสุนวงจักร
เอ อยู่บนหัวเรานี่หว่าทุกคนเขาอยู่บนหัวนะครับ หรือว่าอยู่ข้างล่างวะ ไม่เล่นนานนะหลอนมาเลยเนี่ย อ๋อเจอแล้ว ว่าไงน้องเจออาจารย์คากาชิหน่อยเปล่า ปรึ้งอืมเดี๋ยวอาจารย์จะแบบว่าอ่าคาถานินจาระเบิดอัตราหนึ่งทีเอ้ยโอ้ยเจ็บ ไปไหนแล้ว ตัวหนึ่ง อ๋อตอนนั้นเห็นผมทรงผมแล้วโอ้โหทรงผมโคตรเด่นเลยหนุ่ม
ช่วยด้วย
มา สามสองหนึ่งศูนย์
น้ำ
โอ้เพื่อนเพื่อน
อืม
เฮ้ย
ช่วยด้วย
อ่ะมันตกศัตรูตกศัตรูศัตรูตก
ห้องนั้น
กระสุนวงจักร
เอ้า
เราถึงวงจักรเรียบร้อยฟันจืบจองจองเชง นี่ เท่เหลือเกินไว้ท่าปิดฉากเลยคอนโดคุ้มแบบการเสียเพชรมากเลยผมว่านะ คุ้มคุ้มเดี๋ยวผมมาชุบเพื่อนดีกว่านะครับผมเพื่อนแตกไปสองมีแตกตอนไหนไม่รู้ อ่ะ
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
รับภารกิจล่าหัวแล้วเหมือนว่าพวกนี้เขาจะไม่เก็บคาถานินจามาเช็คเลยนะหรือว่าเขาแบบเก็บมาแล้วเขาไม่รู้ตัวว่าเขาเก็บมาทุกคน ผมคิดว่าน่าเป็นอย่างหลังมากกว่าเนาะเก็บมาอาจจะลืมใช้อะไรงี้นะฮะ อ่าตอนนี้เรามีคุณนายเพลิงนะผมสวยเลย เอาไว้แบบว่าไล่ที่ศัตรูอุ้ยในคุณนายเพิ่มมีครับผม แจมอุ้ยนี่ไงพันปักษาเรากันดูครับมันเท่เหลือเกินนะครับผมเอาละทุกคนเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนดีกว่าตอนนี้เพื่อนกำลังจะโดนนะ วิ่งดีกว่า วิ่ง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 
ช่วยด้วย
ไหนวะเพื่อนอยู่ไหนวะ บิ๊กตูบิ๊กตู้โอ้ยโทษโทษบิ๊กตู้นะบิ๊กตู้อยู่ตรงอ่าน่าจะโดนซิปเวยิงโอเคเพื่อนเราโดนซิปเวยิงนะครับผม หลายคนเลย อุ้ยเขาชื่อว่าสปปลาว มารังแกเพื่อนเราได้ยังไง โอ้โหทำไมไม่รักกันมาดิดิ เดี๋ยวจัดการเอง เดี๋ยวเจออาจารย์คากาชิสั่งสอน
ขอของหน่อย
ข้างบนนู้นมีครับคน ทุกคนดูนะ พันปักษา
พันปักษา
เฮ้ยไม่โดน โอ้โห
ลูกไฟยักษ์
โอ้ยเข้าใจลูกไฟยักษ์เลยผม เฉือนกันเลยเอาไว้บอเอาไม่ตายวะ เอาทำไมไม่ตายอ่ะ คืออะไรทุกคนทำไมเขาไม่แตก
พระเขาแม่นเลยวะ
เยี่ยมเลย
ขอของหน่อย
เฮ้ย ทำไมเขาไม่แตก ไม่ถือนะยิงไม่ถือ ยิงไม่โดนตอนนี้ศัตรูเหลือสิบคนเมืองแค่นี้ก็ติ่งเดียวเองอะเมืองเล็กๆเอง ข้างบนมีคนหนึ่งครับผมคน ฝั่งนี้ก็มีนะผมจะบังไว้ก่อนแล้วกัน โอ้ยิงไม่ทัน โดนพี่แน่น้องโดนโดน โดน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 โอเคน่าจะ confirm kill ไปละ เฮ้ยมันลัดผมเฉยเลย เองต้องโดนกระถานินจาพี่อะไรน้องจังหวะนี้ พันปักษาอุ้ยไม่ถึง โอ้โห
ขอของหน่อย
พี่อยู่นี่ครับ พี่อยู่นี่ครับคาถาลมอะไรฮะคาถาลมอะไรคาถาลมอะไร หืม ตอนนี้เหลือสามคนสี่คนตอนนี้มีตังค์มาห้าคนชุบเพื่อนได้สองคนแล้วครับ เราไม่เจอบิ๊กฟูดเลยว่ะ ใช่มาแล้วกันเนาะ มาช่วยเพื่อนกัน ชุบมาก่อนละกัน
จริงว่ะ
เฮ้ยเพื่อนบอกว่าตึงว่ะเพื่อนบอกว่าตึงว่ะ
เต็ม
เพื่อนบอกว่าตึงว่ะไอตัวนี้มันตึง ประตูไหนวะทุกคน
เอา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 ตายว่ากู โลสาเอ้ย
มานี่ดีกว่ามีคนช่วยตรงตู้ด้วยนะครับผมผมจะยิงเข้าฟรีหรือเปล่ามุมนี้ไม่ยิงนะครับ เฮ้ยแต่ว่าเพื่อนยิงแล้วละ เฮ้ยศัตรูเหลือเก้าคนเลยเหรอ โอ้โหบนฟ้าเต็มเลย ลงหนึ่ง ได้มาหนึ่งครับ ลงสอง เข้าโบนดีกว่าจังหวะนี้ เท้าขึ้นกับเบอร์สี่เบอร์สามครับผมเซเว่น
ขอของหน่อย
เมื่อกี้มีคนลงตัวนี้ถึงพื้นนะทุกคนแล้วมันหนักยิงเพื่อนผมสองคนเลยโอ้โห เฮ้ย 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 ถ้าเราเก็บของเราเก็บแบบเมื่อกี้รัวๆเลยคนดูจังหวะเมื่อกี้ อ้าวเรียบร้อยเยอะกี่กบโชว์เลยครับผมปืนคาถาเจ็ดอ้าว โอเคไอ้วอบังพอดี แม่จังหวะเมื่อกี้อาจารย์คาคาชิแบบว่าหันปักษาเก็บสามเก็บสี่ก็ดู ฝากกันเลยกดแชร์ด้วยนะครับ